สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ4ประตูยกสูง 1.9 HI-LANDER เกียร์ออโต้ LDA นะครับ วันนี้ก็พาชมเป็นสีดำเป็นสีรู้ไซส์นะครับ ก็รถเดิมๆนะครับวันนี้ครับก็ไฟหน้า LED มีไฟ Daylight ครับก็ดีไซน์สวยงามนะครับตัวนี้ครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับพร้อมเลยไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแนวตั้งนะครับกรอบสีเทานะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็น two-tone นะครับ ด้านข้างเป็นลาย Kappa นะครับโลโก้อีซูซุก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ก็ดีไซน์แบบนี้จากโรงงานนะครับ ตัวล้อ นี้ครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับ 6 ก้านนะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับนี่ครับ Dueler นะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 255 65 R17 นะครับ ตัวนี้ครับก็คือ เป็นแก้มเยอะกว่าตัว 18 นะครับ ตัวนี้ครับ 18 จะเป็นแก้มเพียงแค่ 60 นะครับ มีสัญลักษณ์ HI-LANDER นะครับ ปัดน้ำฝนพร้อมนะครับ แล้วก็เสาอากาศอยู่บนหลังคาตัวนี้นะครับ มาดูที่ตัวกระจกด้านข้างครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ มีไฟเป็น LED ให้นะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ครับ รถดำก็จริงแต่ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ มือจับโครเมียมนะครับ มีให้พร้อมนะครับ ประตูด้านข้างนะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ก็ดีไซน์ไล่เฉดสีสำหรับตัว L ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็พาชมภายในครับ คอนโซลดำนะครับ ตัวนี้ครับไล่เฉดสีแอร์พร้อมนะครับนี่ครับ ช่องเสียบ USB ให้ แล้วก็มีจอสัมผัส 7 นิ้วครับ คุณลูกค้าเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันมาก สามารถขับแบบ manual ทำได้นะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ ตัวนี้ครับ ก็นี่ขออนุญาตเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ ลายผ้าใหม่สวยงามนะครับ เดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับภายในรถนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงข้างของตัวรถครับ ที่พักแขนจะเป็นผ้านะครับ มาดูตอน2นะครับ ตัวนี้ก็คือ ISUZU เนี่ยถือว่าถ้าเป็น4ประตูก็ถือว่านั่งสบายครับนี่ครับแผงข้างพร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ที่คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ USB ให้นะครับ นี่ครับเบาะกว้างมีปุ่มล็อก ISOFIX นะครับหรือล็อกเบาะเด็กนะครับมีให้ครับเข็มขัดนิรภัยนะครับ มีให้พร้อมเลยครับ ไฟส่องสว่างในเก๋งนะครับ ก็ถือว่าเบาะเอนนั่งสบายนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ตัว กระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ก็สามารถเติมมันดีเซลนะครับ B20 B10 B7 แล้วก็พรีเมียมนะครับ ล้อ 17 เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น แหนบจะอยู่เหนือเพลานะครับ เป็นรถยกสูงนะครับกรอบไฟท้ายครับแบบ LED นะครับนี่ครับสวยงามเลยนะครับ ก็เวลาเปิดกลางคืนเนี่ยจะเป็น 2 ดวงสวยๆครับ Isuzu D-Max นะครับ มือจับโครเมียมพร้อมกล้องหลังนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ นี่ครับมาดูที่ตัวกันชนท้ายเป็นแบบ two-tone นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ ก็ดีไซน์สวยงามครับไฟท้าย LED นะครับพร้อมเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโป่งล้อด้านหลังจะเป็นกว้างเพื่อรับกับตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นรถยกสูงนะครับล้อ 17 นะครับ 6 ก้านยาง Bridgestone นะครับนี่ครับ แล้วก็มาดูที่ตัวด้านหลังครับจะมีไล่ฝ้าหลังให้แล้วก็ ไฟเบรกนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับบันไดข้างพร้อมมือจับโครเมียมนะครับ ในรถนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นเนี่ยครับแผงข้างจะเป็นมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับปุ่มปรับ กระจกบานข้างนะครับนี่ครับแล้วก็เบาะผ้านะครับตัวนี้ครับสีดำนะครับลายผ้าใหม่นะครับ นี่ครับ นี่พาชมเบรกมือตรงกลางนะครับ แล้วก็พวงมาลัย power นะครับ multifunction พร้อมนะครับมี ABS Airbag 2 ลูกให้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับวัดรอบความเร็วนะครับ Auto Stop Start นะครับการลื่นไถลปุ่มปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับตัวนี้มีให้พร้อมเลยนะครับสำหรับ4ประตู HI-LANDER LDA Auto คันนี้นะครับก็เป็นสีดำรูไซส์นะครับสวยๆคุณลูกค้าสามารถเลือกสีอื่นก็ได้นะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของง่ายๆครับผม ดาวน์ต้นเป็นแค่ 5% ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ